ใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะน้องๆบอกเลยว่าของชิ้นนี้มันน่ารักมากๆเลยใกล้ฤดูหน้าหนาวแล้วนะคะไม่มีไม่ได้แล้วนะคะกับกล่องของขวัญสีแดงขาวแบบนี้เขาแจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นของออกไปนิดเดียวยังเหลือตั้ง 800 กว่าชิ้นค่ะ เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะซึ่งบอกเลยว่าคนเล่นแบบนี้น้อยมากๆเลยนะคะมีสิทธิ์ที่จะได้ของกันเยอะมากๆเลยหากน้องคนไหนที่อยากได้ซึ่งกล่องของขวัญอันนี้นะคะน้องๆเนี่ยจะต้องมีถ้วยทองทั้งหมด 29 ถ้วยนั่นเองค่ะซึ่งถ้วยเนี่ยมาจากการที่เรายืน AFK นะคะน้องๆซึ่งเราจะเห็นว่ามันจะมีตัวเลขสีเขียวตรงนี้ใช่ไหมคะซึ่งมันคือเวลานับถอยหลัง 30 นาทีค่ะหากในเวลา 30 นาทีเนี่ยไม่มีคนเดินออกจากวงเนี่ยน้องๆก็สามารถได้ไปเลยค่ะ1 win ซึ่งพี่แป้งจะบอกเลยนะคะว่าไอ้หลังเนี่ยมันไม่ค่อยออกจากวงหรอกค่ะน้องๆเพราะออกจากวงไปมันก็ไม่คุ้มนะคะเพราะมันยืน AFK ไปอย่างเงี้ยมันก็ได้ทั้ง win ได้ทั้ง point เอามาแลกของฟรีค่ะ